ก่อนจะเป็นวิญญาณจะต้องเป็นมโน ก่อนจะเป็นมโน สัตตานังต้องเข้าไปจับยึด อวิชชาสัมผัส เพราะอวิชชาความไม่รู้ว่าจิตมโนวิญญาณไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็เลยเข้าไปยึดถือ จิตมโนวิญญาณดวงต่อไป เมื่อดวงเดิมดับด้วยความพอใจ การมีฉันทะความพอใจ มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณ ก็เลย จับ ยึดจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ ความเป็นจิตมโนวิญญาณจะเริ่มจากมโนก่อน เมื่อสัตตานังเข้าไปยึดมโน มโนจะมีอาการเหมือนสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่พุ่งเข้าไป อาการที่พุ่งเข้าไปคือตัณหาความอยาก พุ่งเข้าไปหาอะไร หาสี่ธาตุ รูปธาตุ เวทนาธาตุ สัญญาธาตุ สังขารธาตุ สี่ธาตุ เปรียบเหมือนฉาก เมื่อแสงกระทบกับฉากปุ๊บ มโนซึ่งเป็นธาตุรู้ก็เกิดอาการรู้แจ้งเรียกว่าวิญญาณ เราก็ยึดถืออาการรู้แจ้งนั้นว่าเป็นเราอีก เมื่อรู้แจ้งแล้วในอารมณ์นั้นแล้ว ก็เจริญงอกงามในอารมณ์นั้น ขณะที่เจริญงอกงามในอารมณ์นั้นถูกเรียกว่าจิต อารมณ์นั้นก็อยู่ที่ว่าเป็นอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาหรืออุเบกขา ดังนั้นถ้าเป็นอารมณ์ที่ไม่น่ายินดี ทุกขเวทนาก็เกิดขึ้น เพราะนั้นธาตุที่มันไปตั้งเนี่ยเป็นธาตุแบบไหน เป็นส่วนของกามธาตุคือธาตุอันเลว เป็นส่วนของรูปธาตุคือสมาธิสี่ระดับ ฌาน 1 2 3 4 เป็นธาตุปราณีตคือสมาธิระดับอรูปอีกสี่ระดับ